สวัสดีครับ M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ กับชุด on grid 5,000 วัตต์นะครับของยี่ห้อโซฟานะครับโซฟาของประเทศเยอรมันนะครับมาตรฐานการผลิตประเทศเยอรมันนะครับ เป็นตัว 5,000 วัตต์หรือ 5K นะครับ single phase มีคู่มือการต่อให้มีตู้ control ให้นะครับ ตู้ consumer ให้แล้วก็มีสายต่อพ่วงนะครับ มี CT คล้องกันย้อนให้ด้วยนะครับ มี CT คล้องกันย้อนให้ด้วย มีเสา Wi-Fi ให้นะครับ พอไปถึงแล้วก็ให้คุณพี่ใส่เสา Wi-Fi ด้วยนะครับ เพราะว่าผมใส่ไปให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าลงกล่องไม่ได้นะครับ เอาไปใส่ที่นู่นเนาะครับ อันนี้เป็นของคุณพี่เป็นของบริษัทนะครับ บริษัท กิจรุ่งแสง 2011 จำกัดนะครับ สั่งมาจากเขตมินบุรี กรุงเทพมหานครนะครับ เขตมินบุรี กรุงเทพมหานคร ต้องขอขอบพระคุณนะครับ คุณพี่เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้ความกรุณากับทางร้านนะครับ ในส่วนของชุด 5K นั้นนะครับ ผมมีคู่มือการต่อไปให้ด้วยนะครับ จะใช้แผ่น 2 string ก็คือชุดละ 2 ชุดนะครับ 2 ชุดก็คืออนุกรมกัน 2 ชุด ชุดละ 8 แผ่นนะครับ ชุดละไม่เกิน 8 แผ่น เอามาเข้ากับเบรกเกอร์เลยนะครับ มีคู่มือไปให้ด้วยแผ่นนี้ ชุดใครชุดมันนะครับ PV1 PV2 นะครับ เข้าให้ตรงนะครับ ตอนเสียบเสียบให้ตรงนะครับ PV1 บวกลบ PD2 บวกลบนะครับ แล้วก็ในส่วนของแผง control นะครับ ผมจะมีเป็นสติกเกอร์บอก มีเครื่องหมายบวกลบบอกนะครับ แล้วก็ AC line input AC line เส้น line เส้น neutral ต่อให้ถูกนะครับ ต่อให้ถูกตรงนี้ต้องระวังนะครับ ใช้ไขควงสกรูไลวัดไฟนะครับ เช็คไฟก่อนนะครับ เส้นลายเส้นลายจะมีไฟนะครับ สังเกตนะเส้นลายคือเส้นที่มีไฟนะครับ neutral จะไม่มีไฟนะครับ เช็คให้ถูกต้องก่อนนะครับ ก่อนที่จะยกเบรกเกอร์ แล้วพอเช็คความถูกต้องทุกอย่างครบถ้วนแล้วเนี่ยให้ท่านเปิดสวิตช์ on นะครับ เปิดสวิตช์ on ที่ตัวเครื่อง ตรงนี้ สินค้าทุกชิ้นที่ซื้อไปจากทางร้านนะครับ ผมจะทำการเซตค่าต่างๆ ไปให้แล้วนะครับ เซตค่าต่างๆ ไปให้แล้วนะครับ มันก็จะมีบอกอยู่นะครับว่าPV ไฟมาเท่าไหร่ 400 โวลต์นะครับ PV 1 PV 2นะครับ ไฟมาเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผลิตได้วันนี้ผลิตได้เท่าไหร่นะครับ วิธีการสังเกตนะครับ เวลาต่อเครื่องเสร็จแล้วเนี่ยการคล้อง CT นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการคล้อง CT ให้ท่านเอา CT นะครับ CT เนี่ยนะครับ มันจะมีลูกศรอยู่นะครับ สังเกตดีๆ มันจะมีลูกศร ให้ลูกศรชี้ลงนะครับ ไปคล้องก่อนเบรกเกอร์นะครับ คล้องก่อนเบรกเกอร์นะครับ คล้องก่อนเบรกเกอร์เลยนะครับ CT ไปคล้องก่อน main breaker ที่มาจากการไฟฟ้าเลยครับ คล้องด้านบนเลย แล้วก็ให้ลูกศรชี้ลงนะครับ สังเกตดูมันจะมีลูกศรนะครับ ให้ลูกศรชี้ลงมานะครับคล้องเส้นลายนะครับ ข้อสำคัญเลยคล้องเส้นลายนะครับ แล้วก็ในส่วนของ line in line in AC input นะครับ AC input ที่อยู่ในตู้นะครับ มาจ้ำเข้ากับด้านล่างของ circuit breaker หรือว่าจะเป็นคัตเอาท์อะไรก็แล้วแต่นะครับคล้องด้านล่างนะครับ มาเข้าเส้นลาย Line neutral นะครับ AC input นะครับในส่วนของ PV1 PV2 ท่านก็ต่ออนุกรมกันชุดละ 8 แผ่นเลยครับ string ใคร string ท่านนะครับแล้วต่อได้เลยนะครับต่อได้เลย ในส่วนของสายต่ออินเวอร์เตอร์ก็ต่อให้ถูกนะครับ PV1 บวกลบ PV2 บวกลบนะครับชุดใครชุดมันนะครับผมจับคู่ไปให้แล้วนะครับชุดใครชุดมันเสียบสลับกันได้ตรงนี้นะครับแต่ว่าสลับก็ต้องสลับยกคู่นะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับต้องดู PV1 ก็คือผมมี จับคู่ไปให้แล้วนะครับผมจับคู่ไปให้แล้ว PV1 PV2 เสียบได้เลยนะครับ วิธีการสังเกตขณะที่ไม่มีโหลดนะครับขณะที่ไม่มีโหลดนะครับขณะที่ไม่มีโหลดก็คือเครื่องจะต้องไม่ผลิตนะครับก็คือ power normal power อยู่ที่ 0.05 0.04 อยู่ประมาณนี้นะครับต้องไม่ขึ้นมากกว่านี้นะครับเพราะว่าถ้าขึ้นมากกว่านี้แสดงว่าท่านต่อ CT ผิดนะครับให้เช็คที่ CT นะครับท่านอาจจะคล้องเส้นผิดหรือกลับด้านนะครับต้องสวิงอยู่ประมาณนี้นะครับ 0.4 0.5 เท่านั้นนะครับในกรณีที่ไม่มีโหลดแต่ถ้ามีโหลดมันก็จะขึ้นตามผลิตตามตัวโหลดที่ใช้นะครับตรงนี้วัตต์ก็จะขึ้นตามโหลดที่ใช้นะครับ ข้อควรระวังก็มีในเรื่องของการต่อสายนะครับการคล้อง CT นะครับทำอย่างที่ผมได้แนะนำไปนะครับแล้วก็มีคู่มือนะครับเป็น guideline การต่อเบื้องต้นให้แล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับบริษัท กิจ รุ่งแสงนะครับ2011 จำกัดนะครับสั่งมาจากกรุงเทพมหานครนะครับ M-Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับท่านที่ต้องการระบบประหยัดไฟในบ้านนะครับแล้วก็นำไปต่อเองได้นะครับติดตั้งเองได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องจ้างช่างนะครับหรือคุณพี่ช่างท่านใดนะครับต้องการนำไปติดตั้งให้ลูกค้านะครับไม่ต้องการเซตระบบเองผมก็เซตไปให้เรียบร้อยเลยนะครับคุณพี่มีหน้าที่ไปติดตั้งให้ลูกค้าได้เลยนะครับเพื่อเป็นการสร้างความสะดวกสบายนะครับแล้วก็ในเรื่องของมาตรฐานการใช้สายไฟต่างๆนะครับทางร้านได้จัดไปให้อย่างครบชุดเลยนะครับเบอร์โทร 081 ครับ 680 6051 ครับ 081 680 6051 ครับยินดีบริการทุกท่านครับสวัสดีครับ